สวัสดีครับบุษบาบานเช้าเจอกันทางช่อง
สวัสดีค่ะบุษบาบานเช้า
5 และ TGN 177 ประเทศทั่วโลกครับวันนี้กวางกลับมาแล้ว
เย่หายไป1 สัปดาห์นะคะเป็นไข้หวัดใหญ่แต่กลับมาแล้ว
เอ้ย เรา
ฮะไม่ต้อง
ยังได้อยู่นะหายแล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่หายแล้วเดี๋ยวถ้าเป้ติดก็ได้รู้กัน
ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่บอยก็บอกป่วยเหมือนกันไม่สบาย
ค่ะ ไม่สบายเป็นหวัดกันใหญ่เลย
พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารให้มีประโยชน์แล้วก็หลีกเลี่ยงพวก
ค่ะ ใช่
แออัดต่างๆนะฮะหรือว่าโดนลมเยอะๆเนี่ยต้องระวังคอต้องเอาให้อุ่น
อืม ค่ะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมากวาง
อืม
บุษบาบานเช้าเนี่ยเราก็นำเสนอเกี่ยวกับประเพณี
อืม
หนึ่งนะครับซึ่งที่ต้องนำเสนออย่างต่อเนื่องเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้จักประเพณีนี้
ค่ะ
ก็คือ
ประเพณีอุ้มพระดำน้ำซึ่งเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการมากของจังหวัดเพชรบูรณ์เขา
ครับมีที่เดียวในโลกนะครับในประเทศไทยก็อยู่ที่เพชรบูรณ์เนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
ซึ่งพิธีกรของเราเนี่ยนะครับคุณกุ๊กก็ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่เมื่อช่วงวันเสาร์ ที่จะประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำฤกษ์งามยามดีนี่นะครับอยู่ที่เวลา 9:09 น.เพราะฉะนั้น
อืม
ก็เหลืออีกเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ค่ะใช่
นะครับกุ๊กเนี่ยไปอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วแล้วก็ได้ประมวลภาพทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับประเพณีอุ้มพระดำน้ำมาให้พวกเราได้ชมกันครับไปพบกับกุ๊กอภิญญาบุญยปนัยที่เพชรบูรณ์เลยครับสวัสดีครับกุ๊กครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเป้ขอบคุณค่ะสาวๆ ในวันนี้นะคะปิ๊กอยู่ในบรรยากาศของประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะ ประเพณีครั้งยิ่งใหญ่ที่ชาวเพชรบูรณ์ภาคภูมิใจมากที่สุดหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ก่อนที่จะมาถึงพิธีกรรมสำคัญในวันนี้ค่ะ ได้มีพิธีบวงสรวงเทพพยดา ซึ่งปุ๊กได้นำเสนอไปแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ ได้มีการแห่ทางบกนะคะ ภาพกิจกรรมต่างๆปุ๊กก็ได้เก็บมาฝากด้วย และที่สำคัญมีเทศกาลอาหารอร่อยควบคู่ไปด้วยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ นี่คือขบวนแห่ทางบกค่ะ เป็นขบวนอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชานะคะ จากวัดไตรภูมิมุ่งหน้าไปยังสวนเพชรบุระค่ะนำขบวนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะนายกองเอกวิลาศค่ะ ซึ่งในขบวนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก 11 อำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มาร่วมขบวนทั้งรถบุพชาติที่ตกแต่งอย่างงดงามนะคะ รวมไปถึงการแสดงจากทุกภาคส่วนเลยทีเดียวค่ะ ขณะนี้นะคะขบวนแห่ทางบกนะคะ ก็ได้มาถึงบริเวณหน้าวัดมหาธาตุนะคะ ซึ่งขบวนที่อยู่ด้านหลังนี้ค่ะ ก็เป็นขบวนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งรถบุปผาชาตินี้ก็จะประกอบไปด้วย ดอกไม้นะคะ รวมไปถึงที่เห็นโดดเด่นอยู่ก็คือพระนารายณ์ทรงพระยาครุฑนั่นเองนะคะ ในขบวนนี้มีความยิ่งใหญ่เป็นพิเศษด้วยค่ะ ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นขบวนตุงเฉลิมพระเกียรตินะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถอีกด้วยค่ะ วันนี้มาทั้งหมดกี่คนนะ
6 คนครับ
มารอดูอะไรบ้าง
รอดูขบวนแห่ครับพระพุทธมหาธรรมราชาครับ
แล้วเป็นยังไง เห็นยังเห็นองค์พระพุทธมหาธรรมราชาหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่เห็นเนาะขบวนไปแล้วนะลูก
ออกไปแล้วเหรอ
เขาบอกว่าพระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากจริง
ใช่จริงค่ะเวลาขออะไรก็จะมักจะได้ตามที่ขอค่ะ
คุณยายตั้งใจมาดูอะไรคะวันนี้
ขบวนแห่ตรงนี้
มาดูขบวน
สวยงาม
สวยงามดูแล้วประทับใจขบวนไหนบ้างเนี่ย
ที่เขาเต้นอะไรวะ
เต้นโปงลางหรือเปล่าที่มีเสื้อขาวๆไปเต้นอยู่ใช่ไหมเปล่า หลังจากที่ขบวนแห่นะคะทางบกค่ะได้มาถึงสวนเพชรบุระแล้วนะคะเทศกาลอาหารอร่อยก็จะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ จะมีของดีอย่างลมเก่านะคะ ซึ่งเราเคยได้ไปถ่ายทำแล้วขนมจีนอร่อยมากขนมจีนเส้นสดขอบคุณค่ะ โอ้เดี๋ยวชิมไปด้วยชิมไปด้วยเดี๋ยวเอามาคืนนอกจากขนมจีนเส้นสดแบบนี้นะคะ ก็ยังมีกระยาสารทเห็นไหมช่วงสารทไทยเนี่ยต้องกินกระยาสารทค่ะ ทั้งเหนียว ทั้งหวาน ทั้งอร่อย เรียกว่าขนมอะไรอะคะ ขนมไหมฟ้า
ต้นตำรับของเรือนไหมฟ้าค่ะ
อ๋อทำมาจากอะไรอะคะ
ทำจากน้ำผึ้งค่ะเอาไปกวนค่ะไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงค่ะ ใช่ก็จะมีซีเรียลงาขาวงาดำแล้วก็เม็ดทานตะวันค่ะ น้ำแช่ตู้เย็นนะคะ
ก็เหมือนกินขนมส ค่ะและนั่นก็คือภาพบรรยากาศแห่งความร่วมมือร่วมใจของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะและที่สำคัญที่สุดในวันนี้ค่ะกิจกรรมสำคัญก็จะเกิดขึ้นนั่นก็คือพิธีอุ้มพระดำน้ำนั่นเองนะคะงานนี้จะสำเร็จไม่ได้หากขาดแม่งานหลักอย่างท่านนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์พี่อ๋อยค่ะ พี่อ๋อยคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่อ๋อยคะโอ้โหในปีนี้แม่น้ำป่าสักเรามองลงไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าน้ำมากกว่าทุกปีจะส่งผลอะไรกับพิธีในวันนี้ไหมคะ
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะถือว่าเป็นประเพณีที่เป็นปีที่สมบูรณ์นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะพืชพันธุ์ธัญญาหารน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะและที่พิเศษมากๆของพิธีในปีนี้ล่ะคะคืออะไรคะ
อ๋อก็คือปีนี้ชาวเพชรบูรณ์ได้รับเกียรตินะคะจาก พระเทพรัตนราชสุดานะคะเสด็จมาทอดพระเนตรประเพณีอุ้มพระดำน้ำของเรา
โอ้น่าเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เลยเพราะว่าจะหาโอกาสอย่างนี้นี่คิดว่าคงไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะนับเป็นปีแรกเลยที่พระองค์ท่านเสด็จมานะคะแล้วอย่างในปีนี้ในเรื่องของขั้นตอนการ
ค่ะใช่
ดำน้ำเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าจะต้องมีการจับทิศต่างๆที่ได้บวงสรวงไป
ค่ะใช่ใช่
ความหมายของการจะต้องมีการจับทิศเสี่ยงทายเนี่ยคืออะไรเหรอคะ
ความหมายก็คือ การดำน้ำเนี่ยนะคะก็จะมีสองทิศนะคะก็คือทิศเหนือกับทิศใต้นะคะก็คือเขาเรียกทิศตามน้ำกับทวนน้ำ
ค่ะ อ๋อ
นะคะค่ะ แล้วก็เราก็มีการเสี่ยงทายเพื่อจะได้จับว่าเราจะดำทิศไหนก่อนปีนี้ก็โชคดีค่ะเราจะมีการดำถวายพระพรให้กับในหลวงของเรานะคะเมื่อพระชนมพรรษา84พรรษานะคะ3ครั้งแล้วเราก็จะมาจับทิศได้ก็คือในส่วนของทิศใต้นะคะครั้งแรกทิศใต้ครั้งที่สองก็ได้ทิศใต้อีกนะคะครั้งที่สามก็ได้ทิศใต้
ค่ะ ค่ะ เรียกว่า3ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นทิศใต้
ค่ะ
และ3ครั้งถัดมาก็คือทิศเหนือ
คือทิศค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าในพิธีอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชานี้นะคะต้องดำเนินการด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะท่านเป็นพ่อเมืองนะคะที่จะต้องมาเป็นผู้ประกอบพิธีอัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชา
ค่ะ ค่ะ
ดำน้ำ
เมื่อดำเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะอัญเชิญกลับมาไว้ที่
ประดิษฐานที่วัดไตรภูมิ
ไตรภูมิเช่นเดิมนี่ก็คือพิธีที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่
แน่นอนว่ากุ๊กจะเก็บภาพบรรยากาศของพิธีสำคัญนี้นะคะไปฝากชาวบุษบาบานเช้าอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้กลับไปที่ห้องส่งกันก่อนค่ะ
แหมเสียดายนะ ฤกษ์ของประเพณีอุ้มพระดำน้ำเนี่ยจะมีตอน 9:09 นาทีแต่ว่าอีก 20 นาทีรายการเราก็ใกล้จะหมดเวลาพอดีแต่ไม่เป็นไรพี่กุ๊กจะเกาะติดอยู่ที่นั่น
ครับผมแต่ว่าถ้าใครไปไม่ทันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังมีงานเทศกาลอาหารอร่อยด้วยก็คือควบคู่กันไปเลยประเพณีอุ้มพระดำน้ำและเทศกาลอาหารอร่อยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจัดไปจนถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ
29 กันยายน
ใช่ไปกันได้เลยที่หน้าโบสถ์ชนะมารคุ้งมะขามแฟบนะคะ
อันนี้ก็คือที่จะประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำนะฮะหน้าโบสถ์ชนะมารคุ้งมะขามแฟบ
ใช่ ใช่อ้าวแล้ววันนี้นะคะเป็นวันแรกเลยของเทศกาลกินเจหรือที่หลายๆคนรู้จักกันว่าถือศีลกินผักนั่นเองนะคะซึ่งลูกน้ำค่ะแหมบุษบาพาชิมเขาก็ไม่พลาดเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะเขาจะพาไปชิมอาหารเจ
ครับ ครับ
จะเป็นยังไงต้องติดตามกันในช่วงหน้าให้ได้ค่ะ
ส่วนช่วงหน้านอกจาก